จังหวะทีแรกหลวงพ่อที่ไปหลวงพ่อไปเรียนมาน่ะหลวงพ่อก็สอนให้เราทำแต่ว่าหลวงพ่อบอกว่าวิธีนั้นน่ะมันเคร่งเกินไปมันเพ่งเกินไป มันทำให้เครียด ทำให้เครียดอย่างสมมติว่านั่งเนาะเวลานั่ง ไหว นิ่ง ไหว นิ่ง ไหว นิ่ง ไหวนิ่ง ไหวนิ่ง ไหว นิ่ง ไหวนิ่ง ไหว นิ่ง ไหวนิ่ง ไหวนิ่ง ไหว นิ่ง ไหวนิ่ง ไหวนิ่ง นี่ที่ค่อยจบท่าเข้า
ครับ
ตอนออกก็เหมือนกันไหว นิ่งไหวดีเหมือนกันหมด
ครับ
มันเลยรวมเป็น16ท่าพอดี
อืม
16ท่า แต่ว่ามันช้าเกินไป
อืมครับ
ทีนี้หลวงพ่อเคยเอาคนมาญาติพี่น้องมา
ครับ
อันนี้ก็7แบบหลวงพ่อทำใหม่นี่ก็ 7แบบวิธียกขึ้นมาเลยให้รู้เฉยๆนะ
ครับ
ทำนั้น ให้รู้เฉยๆนะก็ยังเป็น16ท่าอยู่นะ
อืม อืม
ยังเป็น16ท่าอยู่เหมือนเดิมแต่ว่าไม่ต้องไปทำช้าขนาดนั้น แล้วตอนไหวนิ่งไม่ได้บริกรรมนะแต่ว่าให้รู้ว่ามันไหวในใจว่ารู้ว่ามันไหวนิ่งคือเอาตามแบบฉบับที่ไปฝึกมาเลยมาทำ สอนคน ทั้ง14คน กลุ่มนี้เอาแบบช้า กลุ่มนี้เอาแบบธรรมดาเวลาเดินโยกมก็เหมือนกันไม่ต้องไปไหวนิ่งไหวนิ่ง เอาแบบเดินธรรมดาธรรมดาที่เราเดินนี่แหละ ให้มันประคองตัวเองอย่าเคร่งเกินไปอย่ารีบเกินไปอย่าช้าเกินไป ให้พอดีมาก็เราเดินเล่น แต่ให้กำหนดความรู้สึกในการเดิน ทีนี้พอดี ทดลองดูแล้วว่าคนที่เข้าใจวิธีการปฏิบัติแบบธรรมดาธรรมดาที่หลวงพ่อพาทำเนี่ย16ท่าเนี่ย เข้าใจ5คน
อืม
ไม่เข้าใจ2คน
อืม
แต่พอตอนหลังนานๆไปแล้วก็เข้าใจอยู่แต่วิธีแบบไหวนิ่งช้าๆเนี่ย5คนเข้าใจ7คนเข้าใจแค่2คน
อ๋อ
หลวงพ่อไหวอย่างนี้ พวกนั้นอยู่ไม่ไหว มันเพ่งมันเคร่งมันเครียดเกินไปมันอึดอัด อยู่ไม่ไหวปฏิบัติไม่ไหวออก
อืม
หลวงพ่อก็เลยมาคิดว่าหลวงพ่อว่า แบบนั้นขาดทุน แบบวิธีช้าๆไหวนิ่งนะขาดทุน7ได้2อันนี้7ได้5เอาอันนี้ดีกว่าอันนี้ได้กำไรอันนั้นขาดทุน
อืมครับ
หลวงพ่อเป็นพ่อค้าแล้วก็เราให้ฟังอันนี้ขาดทุนนี่เอาแบบนี้
อืม
หลวงพ่อก็สอนมาพ่อสมบูรณ์เป็นพระก็ปฏิบัติตั้งแต่แรกเลยจนกระทั่ง มาอยู่ขอนแก่นจนกระทั่งได้ไปอบรมนักเรียนนักศึกษาพวกคนหนุ่มคนสาวชาวบ้านเปิดงานอบรมที่ไหนเนาะ ทีนี้ พ่อไปอบรมนักเรียนในมหาวิทยาลัยขอนแก่น ตอนเป็นพระ บ้านนี้พอดี ไปชมรมพุทธศาสตร์ในมหาวิทยาลัยขอนแก่น เขาให้พ่อไปเป็น ประธานชมรมในทางพระ อยู่ตรงนั้นพอมีงานประชุมปุ๊บเขาก็มีการประชุมให้ไปฝึก พ่อก็ให้ฝึกแบบนี้ ถ้าแบบหลวงพ่อ ที่หลวงพ่อ พิมุลธรรมท่านจะยุบหนอพองหนอเราก็ทำไม่ดูเขาก็ทำแล้วทีนี้พอดีว่าแบบหลวงพ่อเทียนทำไมเคลื่อนไหวก็อธิบายให้ฟังว่า ถ้าเราทำแบบนี้นะมันง่วงนอนแล้วจิตออกข้างนอกเราไม่รู้ ความรู้สึกมันไม่พอก็เลยบอกทำแบบนี้ไม่ทำ พอทำแล้วเราไปดู ถ้าเป็นผู้หญิงเนาะพวกผู้หญิงเนาะ เขาก็หวงแหนอวัยวะเพศที่เขาหวงแหนน่ะ
อืม
ไม่อยากให้พูดไปพาดพิง ในพระวินัยก็บอกพระวินัยก็บอกภิกษุพูดพาดพิงอวัยวะเพศที่ ไม่เหมาะสมของผู้หญิงปรับอาบัติ พอดีเราเลยคิดตัวนี้บวกเข้ากับที่ว่าเรามาทำ16จังหวะนี่ มันไปพาดพิงถึงอวัยวะเพศเขา ใช่ไหมล่ะ
อืม
นี่นะ
อืมอืม
ขึ้นมา ก็เลยมาเสนอหลวงพ่อ ผมไปสอนนักธรรมผมไปสอนพวกนักศึกษาในมหาวิทยาลัยเนี่ยปฏิบัติธรรม ท่าลักษณะแบบนี้มันไปพาดพิงถึงอวัยวะเขาส่วนเพราะว่าเราเป็นผู้อธิบายว่า เคลื่อนไหวไปตรงนั้นตรงนี้นะ
ครับ
แล้วทีนี้มันไม่เหมาะสม เกี่ยวกับพระวินัยก็ไม่เหมาะสมแล้วทีนี้เขาก็กระดาก พวกผู้หญิงเขากระดากอายอะไรบางคน ก็เลยบอกว่า เอาไม่ต้อง มาพาดพิงถึงตัวนี้ได้ไหมก็ยกขึ้นมาเนี่ย เข้าไปสะดือเลย เข้าไปนี่เลย
อืม
เคลื่อนมานิดหน่อยแล้วก็ออกมาเลย ไม่ต้องขึ้นไปถึง
อืม
หน้าอก
ครับ
ตะกอนมาหน้าอก ยกมาข้างไหล่เคลื่อนไว้เนี่ย เคลื่อนขึ้นมาหน้าอกยกมาข้างไหล่ตั้งแขนไว้บนเข่าความลงใช่ไหมล่ะ
ครับ
มันก็เลยไปพาดพิงอวัยวะก็เลยบอกว่าหลวงพ่อตามพระวินัยเนี่ย ปรับอาบัติพระภิกษุที่ไปพูดพาดพิงอวัยวะเพศของเพศตรงกันข้ามที่ส่วนที่เขาหวงแหน
ครับ
เอาแบบนี้ก็ได้ ตั้งแต่นั้นมาก็เลยเป็น14ท่าไง
อืมก็เลยมาที่สะดือแทนเลย อ๋อ
หลวงพ่อพอหลวงพ่อเสนอหลวงพ่อว่าดีๆเอาแบบนั้นแหละ ตั้งแต่นั้นมาก็เลยเป็น14ท่าแต่ก่อนเป็น16ท่า
ครับอ๋อ
แต่ก่อนอย่างนี้ มานี้ลงไปนี้ มานี้ มานี้ลงไปนี้
ครับเลยเป็น16
แล้วก็เคลื่อนขึ้นมา
อืม
ไม่เป็น 16พอตอนหลังตัดมานี่เลย
อืมครับ
พอยกมานี้ก็ตัดมานี่เลย
ครับอื
ตัดมานี่เลย
ม
ตอนขึ้นก็ พอพ้นจากมือซ้ายที่ทับอยู่นิดเดียวขึ้นมาเนี่ยออกมาเลย ก็เลยเหลือ14ท่า
อ๋อ
เนี่ยสาเหตุมัน
เดี๋ยวไม่รู้มาก่อนเลยครับเนี่ยอ๋อ
หลวงพ่อทองก็ยังว่าอยู่หลวงพ่อทองแต่ก่อนมัน15ท่าทั้งท่าเตรียมท่าเตรียมนี่ไม่ต้องนับอาจารย์ว่าท่าเตรียมนี่ต้องนับคนเตรียมเนี่ยเตรียมไม่ต้องนับดอกต้องเริ่มต้นจาก การเริ่มฝึกสติ ท่าเตรียมเนี่ยมันท่านั่งอยู่แล้วใครก็นั่งนั่งท่าไหนก็นั่งพับเพียบก็มีขัดสมาธิก็มีนั่งหย่อนขาก็มีอันนั้นเป็นท่าเตรียม ไม่ต้องไปนับ
ครับ
ถ้านับตัวนั้นก็เป็น 15ก็เลยบอกว่าเอา14ท่านั่นแหละ
อืม ครับ
เนี่ย14ท่าเกิดมาเพราะเหตุอันนี้บอก
อืม
หลวงพ่อก็ยอมรับ หลวงพ่อนี่เป็นประชาธิปไตยหลวงพ่อไม่ได้มีเผด็จการ
อืม
หลวงพ่อเคยทำมาแบบนี้ไม่ต้องแบบนั้นแบบนี้ใครก็ตามมาแนะนำหลวงพ่อว่าถ้ามันเหมาะสมหลวงพ่อเอาดีเอาทำหลวงพ่อเป็นแบบนั้นไม่มีมานะทิฏฐิอะไร
อืมอืม โอ้ ครับ
กูทำมาแบบนี้ก็อย่างนี้มึงมาเปลี่ยนแปลงวิธีของกูไม่มีหลวงพ่อไม่มี หลวงพ่อเป็นประชาธิปไตย
ครับ
100% บอก
โอเค